ครับก็ อาจารย์ครับเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องสนุกสนานอยู่เรื่องแต่มันก็จริงๆไม่ใช่เรื่องสนุกสนานนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับการนำเอา กลุ่มโจรก่อการร้ายสากล ที่มีชื่อว่าอัลเคด้าใช่ไหมฮะเข้ามาเกี่ยวโยงแล้วก็นำรูปของ ท่านทักษิณนะครับไปแล้วก็ไปประกาศว่าจะล่าสังหารใช่ไหมฮะนายกทักษิณของเราเนี่ย ตรงนี้นะฮะเราก็ มีการวิเคราะห์กันมีการดูจาก เขาเรียกอะไร เทปทั้งหมดเนี่ยนะครับมีการวิจารณ์กันออกมา ในด้านความเป็นจริงแล้วนะฮะว่า มันน่าจะเป็นการหลอกลวงถ่ายทำกันเองซะส่วนใหญ่เห็นวันนี้ท่านอาจารย์ว่ามีข่าวของกลุ่มนี้ใช่ไหมฮะว่ายังไงนะครับท่าน
อ๋อเขาเปิดคลิปมันได้ยินเสียงนกกรงหัวจุกร้อง ก็ทำมันแต่ภาคใต้น่ะ
อ๋อภาพถ่ายอยู่ทางโน้นใช่ไหมฮะ
ไปทำคลิปนี้ทำกันในภาคใต้เพราะมันเขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกกัน
อืม
คือว่าความจริงเรื่องนี้นะ
ครับ
เราก็ทำได้
ครับ
ทำเป็นอันเคด้าแล้ว ถือรูปชวนเลย
<laughs> เดี๋ยวเราก็ทำบ้างใช่ไหมฮะ
มันจะยากอะไร
ไม่ยากเลย
จะตามฆ่าชวน
ครับ
มันก็ธรรมดา มันทำกันสร้างกันสถานการณ์
ครับ
คือหมดปัญญาพวกนี้มาทำอย่างนี้ แล้วแขกหน้าตาอย่างนี้ก็เห็นได้เยอะแยะเนี่ย
มีหมดใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าว่าทักษิณเป็นใคร <laughs> ก็ชี้ไปอย่างนั้น <laughs> เข้ามามันสร้างอ่ะ
แล้วก็ปากไม่พูดอะไรนะ
ใช่แสดง
ครับ
เห็นไหม
ครับ
มันต้องเลือกไอ้คนที่เป็นกว่านี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่อ่ะ เห็นไหม คนระดับอันเคด้าเนี่ยมันต้องเก่งกว่านี้ท่าทางอันนี้ทำไม่เป็นเลย
ครับ
เห็นไหม เห็นไหม
ปากก็ไม่ขมุกก็มิบ <laughs> ไม่มิบอยู่นะพูดออกมาได้
ไอ้นู้นเอาด้วย
<laughs>
ไอ้คนที่กำกับบอกว่ายกมือด้วยดิไอ้นู้นก็เลยยกตาม
ครับ
เห็นไหม นี่เอาอีกแล้ว
ครับ
แล้ว
ผมว่า
ฮะ
ครับ ก็ <laughs> แต่จริงๆแล้วอย่างที่ว่าใช่ไหมฮะกรงหัวจุกมันก็ยังร้องอยู่ก็เอาคนเลี้ยงนกแข่งขันกันอยู่กำลัง
มันไม่มีเหตุผล
ไม่มีอะไร ครับ
ให้พวกอันเกด้าจะมาฆ่านายกทักษิณทำไม
ครับ
มันเกี่ยวอะไรกันล่ะ
เขาหาว่าอย่างนี้ท่าน
หาว่าไง
มันเกี่ยวโยงกับเรื่องตอนที่เรื่องอะไรนะฮะ ที่ จะอะไรนะ
คือเซ
กลูเซ่ฮะกลูเซ่ครับ
แม่ คือเซมันต้องโน้นดิมันไปจะไปฆ่านายกทักษิณทำไมมันไม่เกี่ยวนายกทักษิณ
ครับ
ระดับอันเกด้าไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังคือเซ
ครับ
จริงอ่ะทำในยุครัฐบาลทักษิณแต่คนทำไม่ใช่
ครับ
เนี่ย มัน โกหกกันนะ
ครับ
ถ้าว่าอันเคด้าเนี่ยจะลอบสังหารโอบามาแล้วก็น่าเชื่อหน่อย
อ่า
รอบสังหารนะ
คือ ทักษิณเป็นคนละอีกเรื่องหนึ่ง
อดีตนายกทักษิณแล้วแกเป็นอะไรแกไม่ได้ทำอะไรกับ
ครับ
โลกมุสลิมสักหน่อย
อืม ครับ
แล้วก็ไปอยู่ในโลกมุสลิมโดยทำไปอยู่ในประเทศดูไบ
ไปอยู่บ้าน อยู่กับมุสลิมอีกไม่จะไปทำอะไรเขาอ่ะ
ทำอะไร แต่มานี่ก็ไปอยู่ไหนไปอยู่บรูไนก็มุสลิม
ครับ
คือโกหกไม่เนียน ทำไม่เนียน
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะ มันบ่งบอกเลย มันบ่งชี้ให้ว่ารัฐบาลเนี่ยนะ ต้องรีบออกมาจัดการแล้วเพราะคนที่ดึงเอาสิ่งเหล่านี้นะครับออกมาเล่นออกมาทำเนี่ย เห็นเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าจะเป็นคุณอะไรนะฮะ อะไรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเกษตรพิรมเนี่ยเป็นคนทำ ใช่ไหมฮะโดยที่ เห็นคุณเกษตรเขาเอาคลิปออกมาเขาบอกมันคลิปมันมาจากลักษณะอย่างนั้น ฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องสืบสวนแล้วนะเพราะผมถามนะตรงนี้มันต้องตำรวจสากลมาช่วยแล้วนะเพราะเราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ถ้าเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยอัลเกด้าออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ คือคุณทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ฉะนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเรื่องไม่จริง แต่ผมเรียกร้องให้ตำรวจสากลนี้ต้องออกมาสืบสวนละเรื่องนี้ ต้องออกมาทำงานแล้วล่ะต้องออกมาช่วยรัฐบาลไทยออกมาทำงานแล้วว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยออกมาแล้วมาอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า ใช่ไหมฮะเขาต้องออกมาทำงาน นี่ก็ต้องเรียกร้องนะฮะส่วนเรื่องอาจารย์เรื่องทางใต้ ที่มันมีเหตุการณ์มีอะไรมาต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่หยุดไม่หย่อนสักทีเนี่ยอย่างที่เราประเมินกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งพวก BRN ใช่ไหมอาจารย์คิดว่า BRN นี่ยังมีศักยภาพในการทำงานไหมครับ
ก็มีนะ
และคิดว่าพวกนี้ยังทำสิ่งเหล่านี้อยู่ไหมครับ
มันอาจจะมีกลุ่มอื่นอีกด้วย
ครับ
ที่ทำ
ครับ
แต่ถ้าให้ผมพูดก็น่าจะมีกลุ่มที่ มีผลประโยชน์ พรรคการเมืองที่มีผลประโยชน์ที่ทำเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เอาคนจะมาฆ่านายกทักษิณเนี่ยมาสร้างภาพนี้ขึ้นมา
ครับ
จนไปถึงผลประโยชน์ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
น่าจะเกิดจากพรรคการเมือง
ฉะนั้นเรารู้อยู่ว่าเป็นใคร
รู้อยู่ว่าเป็นพรรคไหน
ครับ
ไอ้ BRN จริงหรือ BRN ปลอมก็
เป็นเรื่องที่เราต้องสืบสวนกัน
มันไม่ต้องสืบสวนนะมันก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นลูกมือของพรรคการเมืองนี้
ก็สิ่งเหล่า
สสเขาก็มีอยู่ในเขตพื้นที่นั้น
ครับ
แล้วก็พยายามจะโยนให้เป็นว่าพวกกลุ่มวาดากลุ่มของคุณวันนออะไรเนี่ยพยายามพูดในใส่พวกเนี้ย ใส่พวกที่เคยเป็นพวกความหวังใหม่เขาแล้วก็มาอยู่พรรคไทยรักไทย
ครับ
แต่ความจริงก็พวกพรรคนั้นแหละพรรคเก่าแก่ในภาคใต้นะดำเนินการเองทั้งหมด
ทำกันเองทั้งนั้น
ทำกันเองทั้งนั้น
ครับ
และตอนนี้ที่ค้าของเถื่อนค้าของหนีภาษีบ่อนการพนันก็อยู่กับมือพวกนี้ทั้งหมด
ทางใต้ใช่ไหม
นักการเมืองพวกนี้ทั้งหมดใช่ตั้งแต่ชุมพร ตั้งแต่บ่อนตั้งแต่ชุมพรลงจนไปถึง จังหวัดภาคใต้ เป็นของพรรคการเมืองนี้ทั้งหมด
ฉะนั้นงบประมาณต่างๆที่ลงไปไหลลงไปสู่เรื่องความมั่นคงตรงนั้นนะฮะมันก็กินกันอ้วน
แล้วมันก็กินเนี่ยคน
ใช่ไหมฮะ
เอาว่าอย่างนี้แล้วกันแล้วว่าอดีตแม่ทัพภาคสี่เนี่ย
ครับ
ไม่ย้ายสสประชาปัตย์จัดเลี้ยงฉลองให้แล้วกัน นั่นเป็นหน้าที่อะไรที่สสประชาปัตย์ต้องจัดเลี้ยงฉลองแม่ทัพภาคสี่ไม่ย้าย
ครับ
มันก็ต้องมีส่วนได้เสียกันนี่
ต้องมีส่วนครับ
เห็นไหมครับ
ทีนี้ผมก็มองนะ ว่าไอ้เรื่องที่เขาทำกันอยู่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ทำได้ขนาดนี้เนี่ยนะแล้วก็ปิด คือทำพยายามสร้างสถานการณ์ต่างๆเนี่ยชาวบ้านก็ต้องหนีออกอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะความกลัว
อยู่ไม่ได้
ชาวบ้านกลัวไอ้พวกนี้ก็เข้าไปถือครองทรัพย์สินของเขาแทน
พวกไทยพุทธจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมฮะพวกนี้ก็เข้าไปอยู่ ไปถือไปครอบครองทรัพย์สินของเขาแทนแล้วสงสารนะฮะแม้กระทั่งเราอย่าพูดถึงไทยพุทธอย่างเดียวเลยพี่น้องมุสลิมก็ตายแบบ
นอนตาย
เยอะแยะโดนฆ่าโดนเข็นฆ่า ถ้าผมเดี๋ยวถ้าได้แผ่นออกมานี่ผมจะขอมาเปิดให้พวกเราได้ชมกันว่ามันตายยังไงมั่งพระสงฆ์นี่นะมันมาถึงมันกราดยิงนี่นอนทั้งระเบิดทั้งอะไรครูเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ มันยิงเสร็จมันเผา คารถอยู่อย่างนั้นอ่ะนอนอยู่กลางถนน จะไม่จะเป็นทหารจะเป็น โต๊ะอี้มามจะเป็นอะไรนี่มันฆ่าหมดฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเทียมให้เขา ตีกันเองจะทำให้มันเป็นสงครามศาสนาแต่มันทำไม่ขึ้นเพราะว่าพุทธกับมุสลิมนี่ไม่เคยมีปัญหาต่อกันแล้วอยู่กันแบบรักกันมาตลอด
ไม่ขึ้น
ไอ้พวกที่ทำนี่มันเป็นไอ้พวกไร้ศาสนาจริงๆเลยไอ้กลุ่มพรรคการเมืองกลุ่มนี้ครับท่านอาจารย์สามารถทำให้พี่น้องชาวไทยเราทางใต้นี่ตายวันหนึ่งต้องหลายๆศพแม้กระทั่ง ทหารที่ไปเนี่ยฮะ นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะท่านพระสงฆ์นั่นแหละพระสงฆ์ ที่เสียชีวิตจากการไปออกไปบิณฑบาตแล้วมันก็ ไล่ฆ่าไล่ทำอย่างเงี้ย นะฮะไม่จะเป็นทหารจะเป็นครูนี่ในมัสยิดนะมันเข้าไปยิงเนี่ยเขากำลังละหมาดกันเนี่ย บุคคลเหล่านี้เนี่ยนะฮะ มันทำกันท่านอาจารย์ มันสะท้อนให้สังคมของเราเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องชาวไทยของเราเนี่ยทั่วทั้งประเทศ จะต้องออกมาช่วยเหลือกันออกมาร่วมมือกันผมจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
เอาเชิญ
มีอยู่โครงการหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาเรียกโครงการ เขาเรียกโครงการ รวมพลังน้ำใจไทยใต้ปลอดภัยไทยยั่งยืน ครับอันนี้จะเป็นโครงการซึ่ง ทางมูลนิธินะครับ5 ธันวามหาราชนะครับ ร่วมกับทาง คิดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะมาช่วยชาวใต้จริงๆตรงนี้นะครับร่วมกับทางกรมราชองครักษ์เขาร่วมกันนะครับผมก็เลย อยากจะออกมาประชาสัมพันธ์เพราะว่านี่เป็นเรื่องพี่น้องของเราเรื่องของชีวิต ของมนุษย์ที่อยู่เป็นเพื่อนของเราในร่วมประเทศเดียวกันใช้คำว่าคนไทยด้วยกันกับพวกเรา ใช่ไหมฮะท่านจะอยู่ที่ภาคใต้นี่เราต้องเห็นเขาเสียชีวิตเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเสียชีวิตนะครับเห็นจะเป็นโต๊ะอิหม่ามถูกยิงเสียชีวิตนะครับผู้ปกครองหมู่บ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่รวมถึงทหารที่เข้าไปดูแลทางนั้น เสียชีวิตอย่างน่าอเนจอนาถจริงๆมันมาถึงมันตัดหัวนะท่านอาจารย์ ตัดหัวแล้วก็ใส่ถุงขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงตลาดก็โยนลงไปเพื่อข่มขู่แล้วคนมันกลัวมันก็ต้องหนีไปหมดแล้วก็ไปยึดครองทรัพย์สินของเขายึดครองพื้นที่ของเขา วันนี้โครงการนี้เนี่ยนะครับเขา จะซื้อพวกเสื้อเกราะ นะฮะซื้อพวกเสื้อเกราะเนี่ยไปให้กับผู้ที่ปฏิบัติการชั้นที่อยู่อย่างนั้น เขาเรียกอะไรท่านอาจารย์อาจจะเป็นครู อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่ต้องออกมาอยู่ข้างนอกข้างล่างใช่ไหมฮะมาปฏิบัติการเนี่ย นะฮะแล้วก็ ข้าวของใช้ไปให้เขาเพราะบางทีนี่เขาไม่กล้าออกมานะไม่กล้าออกนอกบ้านกันเลย ออกมาซื้อกับข้าวก็ไม่ได้ออกมาทำอะไรเขากลัวกลัวมากแล้วบางท้องที่นี่มันกันดารมาก ออกมามันจะต้องผ่านจุดผ่านอะไรเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสวนยางมั่งเป็นอะไรบ้างเขาจะโดน เขาเรียกอะไรดักทำลายอยู่เรื่อยๆฉะนั้นก็คือ ควรจะเขาก็มีโครงการ อันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไปช่วยจุนเจือเขาในเบื้องต้นแล้วก็คอยประคับประคองแล้วก็คอยสร้างสันติภาพให้มันเกิดขึ้น แล้วก็กลุ่มเหล่านี้มันก็อาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นฉะนั้นก็ขอเรียกร้องนะครับพี่น้องที่ดูรายการอยู่ นะครับเราถือว่าเราต้องช่วยกันชีวิตของพี่น้องเรา เหมือนกันเป็นคนไทยด้วยกันเราก็ถ้าเสียสละกันได้เราก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับทำให้ใต้ของเราได้เกิดความสันติสุขขึ้นมา ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้ นะครับตรงนี้ครับแล้วก็คุยกับอาจารย์ต่ออาจารย์มีความเห็นยังไงครับตรงนั้น ใต้ที่
ก็ดีก็ดี
ครับ
ก็ดี
ครับ นี่คือสิ่ง ที่ทำแล้ว พวกเรานี่นะฮะกำลัง เผชิญหน้ากับอะไรก็ไม่รู้ แทนที่ บุคคลที่มันกำลังบ้าบอคอแตกอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับจะเอากำลังวังชาเอาสมองมาขบคิด และทำยังไงนะครับ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราได้เจริญกลับคืนขึ้นมา ฟื้นความเจริญขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดตรงนั้นเลย เขาคิดอยู่อย่างเดียวคือ อยากจะมีอำนาจปกครอง ประเทศชาติ อยากจะมีอำนาจขึ้นมากดขี่ข่มเหงประชาชนพี่น้องประชาชนของเรา แล้วก็ทางใต้นั้นก็จะเป็นแผ่นดินของกูเขาคิดอย่างนั้นเก็บเอาไว้เป็น safe house เก็บเอาไว้ทำมาค้าขาย หรือเก็บไว้เป็นที่สะสมสะดมอะไรของเขาสิ่งที่เขาทำอยู่ เมืองไทยครับท่านอาจารย์ เมืองไทยของเราในวันนี้นะครับ เราจะทำไงเพราะว่าถ้าสถานการณ์มันก็ยังเกิดความวุ่นวายกันอยู่อย่างนี้ไม่หยุดไม่หย่อน จะมี กลุ่มโน้นกลุ่มนี้จะมีอะไรนะฮะที่เรียกว่ากำลังกองกำลัง ประชาชนเหรอ
กองทัพประชาชน
กองทัพประชาชนขึ้นมา โดยไอ้นายพลหน้าโง่ไม่กี่คนทำไมไม่คิดไปช่วย คนเขาเนี่ยทำงานกันแทบตาย นะครับ ไปอยู่ทางใต้หน่อยชัยวัฒน์สินสุวงศ์หายไปไหน ทำไมไม่ระดมคนไปทางใต้ไปช่วยพี่น้องชาวใต้บ้าง พอพูดถึงไปใต้นี่หดกันหมดเลยนะท่านอาจารย์ ทำไมเป็น